โอ้จี้ตูดเลยขนาดนั้นฟอร์จูเนอร์สองคัน
ลงเร็วดิ โอ้โหเย็น ขนาดจะบ่ายสองครึ่งอะ ก็ยังมาเยอะอยู่นั่นเนี่ย อืม โปรดดูด้วยนะเดี๋ยวช้างตัดหน้านะ ดูทางให้ด้วย
หนูก็ดูซ้ายแล้วหนูก็เลี้ยวไปสิ
ปึ๊บโอ้โห
แล้วขวา
นี่ก็จอดทำอะไรกันเนี่ยรอ
ว่ะ
มันตกไง ก็รถไอ้คนนั้นแหละที่ดึงรถอยู่นะ
รอหา
ตกข้างทางล้อตกข้างทาง
ดีนะไม่ใช่ ไหลเขาลึกอะ พอดึงขึ้นได้
อื ม
โอ้โห
ตัวหนูจะร่วง
เริ่มขึ้นสูงเรื่อยๆ ช่วงนี้ โค้งทางเล็ก
อืม
อืม โอ้โห
อืม
เป็นไงปวด นี่รอยฟันดินสไลด์ ลงมานะ ช่วงฝนตกเยอะๆ เนี่ยดินสไลด์เนี่ยที่กอไผ่หักหัก
ตัวหนูจะเอียงไหมเนี่ย
ไม่เอียงหรอก จะขึ้นที่สูง นี่ตรงนี้เนี่ยที่สูงอีกที่หนึ่ง ขากลับอ่ะ อืม
ตัวหนูมันเลี้ยวอ่ะ
เอียงว่า ทางขึ้นประมาณหนึ่งกิโล
ห้ากิโลอ่ะ แล้ว
โอ้ยข้างบนเขาจะขึ้นไม่ไหวมั้งนะ
หนึ่งล้านกิโล ว่าหนึ่งล้านกิโล
ขวัญตุยเลยข้างบนนะ
น้ำมันหมดทางทางขึ้นมาทำไง
หืม
ถ้ามาถ้าน้ำมันหมดคาทางขึ้นมาทำไงอ่ะ
โอ้ก็ลงไปดันดิ
อืมคิดว่าจะแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้คิดแข็งแรง โปรดเป็นไททันอ่ะ
อ๋อ แล้วผู้ใหญ่แล้วก็ยังเงินรถถลายไม่ได้อะ
โอเค
อื ม